สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะ วันนี้ผมมี1เมนูที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ หลายครั้งที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตไป shop เล็กๆนะครับของ CP ของเบทาโกรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็มักจะซื้ออะไรนะ เขาเรียกว่าอาหารกึ่งสำเร็จรูปอะนะฮะก็คือถ้ายังไม่ปรุงเนี่ยก็กินไม่ได้นะครับต้องเอาไปปรุงก่อน คือมันเสร็จแค่ครึ่งเดียวนะฮะ อย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหมูหมักงาของเบทาโกร เวลาเราไปซื้อไข่ซื้อหมูอะไรมาใส่ในตู้เย็นเงี้ยนะครับ เผื่อกลางค่ำกลางคืนไม่มีอะไรกินก็หยิบออกมาทำได้ อาศัยความสะดวกเนาะยุคนี้นะครับ อ่ะ อันนี้มันเป็นหมูหมักงาของเบทาโกรนะฮะ แล้วก็ขนาดประมาณสัก 200 กรัมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปหามาอีกทีหนึ่งเพราะว่าภรรยาเป็นคนซื้อ นี่นะครับ คือด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการปรุงของมันสามารถใช้ปรุงได้กับอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่ามี Air fryer เข้ามาแล้วนะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะ มี grill มีไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยนะ และด้านหลังก็จะบอกละเอียดมาหน่อยว่าต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ย เนี่ยของเรามีหม้อทอดใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในหม้อทอดกัน แต่ว่าเวลาเนี่ยนะครับของเขาให้ไว้เนี่ย180 องศา 6-15 นาที แต่เราต้องมาดูอีกทีว่าหม้อทอดของเราเนี่ยจะต้องใช้กี่นาทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาหมูเส้นหมักงานี้นะครับ มาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเทใส่อย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรรองนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ติดซองอยู่เหมือนกันเนี่ย เขาแนะนำให้ใช้อุณหภูมิที่ 180 องศานะครับ แต่ผมคิดว่าจะใช้ประมาณสัก 10 นาทีก่อนนะ โอเค ครบ 10 นาทีแล้วนะครับ ด้านนี้ใกล้สุกแล้วล่ะ แต่ผมคิดว่ามันติดตะแกรงมากๆเลยนะ ผมน่าจะลองด้วยกระดาษไขก่อนเนาะ แนะนำเลยนะครับ ให้ลองด้วยกระดาษไข โอเค เดี๋ยวผมจะพลิกให้หมดนี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะอบเพิ่มอีกสัก2 นาทีนะครับ อีกด้านหนึ่งเนาะ ที่จริงมันก็ใกล้สุกแล้วล่ะ ใกล้สุกมากๆเลยล่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมูเส้นหมักงานะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรกนะที่ซื้อมาทำสำหรับหมูเส้นหมักงาของเบทาโกรเนี่ยนะฮะอันดับแรกแนะนำให้หากระดาษไข หากระทะเทฟลอน หรือว่าใครมีตะข่ายสำหรับกันความร้อนอะไรเงี้ยเอามาวางรองตะแกรงก่อนเพราะว่ามันติดเนาะอันนี้ <laughs> พลาดก็เลยบอกให้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาผมใช้เวลา1ซองเนี่ยนะ200 กรัม หรือว่า2ขีดเนี่ยใช้เวลา10 นาที แล้วก็มากลับด้านอีก2 นาทีนะที่อุณหภูมิ 180 องศา ก็จะได้ออกมาอย่างเงี้ยสุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองชิมให้ดูเลย ห่อเดียวไม่พอแน่ๆบอกเลยห่อเดียวไม่พอแน่นุ่ม โอ้ข้าวเหนียว2ห่อเนาะ โอเคเลยซื้อมาติดตู้เย็น ไม่เสียหายนะเก็บได้ประมาณสักเกือบปีอะ ประมาณ10 เดือนอะถ้าใส่ในช่องฟิตนะครับวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมยังมีเมนูที่ทำง่ายๆอย่างเงี้ยชาวหอ พ่อบ้านขี้เกียจอย่างผมนี่นะก็สามารถทำได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมยังมีเมนูอื่นๆที่จะทำรวมไปถึงการรีวิวของใช้ภายในบ้านนี่แหละนะครับง่ายๆสบายๆนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ